บอสลิซ่าค่ะปรากฏตัวก็สั่นสะเทือนไปทั่วเมือง Barcelona ประเทศสเปนนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ สมาชิกกลุ่ม BLACKPINK ก็ได้เดินทาง World Tour ต่อนะคะ Deadline ที่เมือง Barcelona ประเทศสเปนค่ะ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นแฟนคลับชาวสเปนนะคะ ต่างก็ก่อนที่คอนจะเริ่มค่ะ ก็ไปรอพบรอเจอสมาชิกที่โรงแรมกันอย่างล้นหลามนะคะ ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น แล้วก็เสียงกรี๊ดค่ะ แม้ว่าผู้คนจะไปรอพบรอเจอกันเป็นจำนวนมากนะคะ ก็มีพี่ๆตำรวจแล้วก็พี่บริการก็ดูแลสมาชิกน้องลิซ่าได้อย่างใกล้ชิดค่ะ แต่แฟนคลับชาวสเปนก็ไม่มีการไปลุกล้ำละเมิดความเป็นส่วนตัวของศิลปินแต่อย่างใดค่ะ แน่นอนว่าไฮไลท์ของค่ำคืนนี้ตกเป็นของลิซ่านะคะ ก็สร้างความฮือฮาตั้งแต่ก้าวแรกตั้งแต่การปรากฏตัวค่ะ สมกับที่แฟนๆได้ตั้งฉายาให้นะคะว่าเป็นเจ้าแม่แห่งความปั่นป่วนสั่นสะเทือนค่ะ ความนิยมของลิซ่าได้พุ่งทะยานอย่างต่อเนื่องนะคะ กับเทรนด์ล่าสุดสมาชิก BLACKPINK ที่ถูกค้นหามากที่สุดในโลกค่ะ แล้วก็ครองอันดับที่หนึ่งในประเทศสเปน อันดับที่หนึ่งตกเป็นของลิซ่าฝรั่งนี่คือสืบค้นด่วนจีมากค่ะ ตามมาติดๆตกเป็นของเจนนี่โรเซ่แล้วก็ตามด้วยพี่จีซูนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ได้รับความรักจากแฟนๆจากทั่วโลกรวมไปถึงฝรั่งสเปนนะคะ หลังจากการปรากฏตัวนั่นเองล่ะค่ะ เสียงกรี๊ดในสนามแน่นอนว่าเสียงดังเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะคะ สมาชิก BLACKPINK ค่ะได้รับความรักจากแฟนๆได้อย่างชัดเจนนะคะเกิร์ลกรุ๊ปอันดับที่หนึ่งของโลกค่ะได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนะคะ โดยเฉพาะตลาดยุโรปค่ะก็กำลังเติบโตไปได้ดีอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับน้องลิซ่าลุคโซโล่ของเราในค่ำคืนนี้ค่ะ มากับลุคกางเกงขายาวสีน้ำตาลแดงนะคะ ส่วนเสื้อก็ประดับด้วยคริสตัลระยิบระยับ สะท้อนแสงไฟบนเวทีได้อย่างสวยงามนะคะ ซึ่งก็สร้างความโดดเด่นได้อย่างสง่างามทุกก้าวเดินนะคะ เรียกได้ว่าทุกสายตาก็จับจ้องมาที่เธออย่างไม่มีข้อกังขาใดๆค่ะ ทัวร์ครั้งนี้นะคะก็ได้โชว์ถึงศักยภาพของศิลปินดังระดับโลกนะคะ เดินเดี่ยวในฐานะเดี่ยวได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ นี่ก็เป็นการสร้างปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรม โดยไม่มีการชะลอตัวแต่อย่างใดคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยทีมแม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า